แปด วิธีง่ายๆ ให้หัวใจแข็งแรง วัยเก๋าก็ทำได้ทุกวัน สวัสดีครับ เพื่อนๆวัยเก๋าทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากๆมาฝากกัน เพราะหัวใจของเราเปรียบเสมือนเครื่องยนต์หลักของร่างกาย ถ้าเครื่องยนต์นี้ทำงานดี เราก็จะมีแรง มีพลัง ทำอะไรก็ไหว แต่ถ้าเมื่อไหร่หัวใจเริ่มอ่อนแรง ร่างกายทั้งระบบก็จะค่อยๆ แผ่วลง ข่าวดีคือ เราสามารถดูแลหัวใจให้แข็งแรงได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่ แปดสิบ ปี เพียงใช้แปดวิธีง่ายๆ ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ ข้อที่ หนึ่ง เดินวันละ สามสิบ นาที การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุด และปลอดภัยต่อผู้สูงอายุ งานวิจัยจากสมาคมโรคหัวใจสหรัฐ พบว่า การเดินเร็ววันละ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ สามารถลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลุงคนหนึ่งในหมู่บ้านผม อายุ เจ็ดสิบห้า ปี เดิมทีเป็นโรคหัวใจระยะเริ่มต้น หมอสั่งให้เดินรอบหมู่บ้านทุกเช้า จากตอนแรกเดินได้แค่ สิบ นาที พอทำต่อเนื่อง หก เดือน ปัจจุบันเดินได้ สี่สิบ นาทีโดยไม่เหนื่อยมาก ข้อที่ สอง กินผักผลไม้ให้ได้วันละ ห้า ส่วน ผักผลไม้มีใยอาหาร วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต เคล็ดลับง่ายๆ คือ ทุกมื้อพยายามให้จานของคุณมีผักครึ่งหนึ่ง และผลไม้เป็นของว่างแทนขนมหวาน ข้อที่ สาม เลือกไขมันดีแทนไขมันเลว เปลี่ยนจากการใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันปาล์มมาน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันรำข้าว และกินปลาแทนเนื้อแดงบ่อยๆ ข้อที่ สี่ ควบคุมน้ำหนักรอบเอว รอบเอวที่เกินมาตรฐานเป็นสัญญาณของไขมันสะสมรอบอวัยวะภายใน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจ ข้อที่ ห้า ดื่มน้ำเพียงพอ หัวใจต้องการเลือดที่มีปริมาณที่เหมาะสมเพื่อสูบฉีด การขาดน้ำทำให้เลือดข้น และหัวใจทำงานหนักขึ้น ข้อที่ หก ลดเครียด ความเครียดทำให้หัวใจเต้นเร็วและความดันสูง ลองฝึกหายใจลึกๆ วันละ ห้า นาที หรือทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น ปลูกต้นไม้ ฟังเพลง ข้อที่ เจ็ด ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจความดัน ไขมัน และน้ำตาลในเลือดทุกปี จะช่วยให้เรารู้ปัญหาก่อนที่จะสายเกินไป ข้อที่ แปด นอนให้เพียงพอ การนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ช่วยให้หัวใจพักฟื้น และลดฮอร์โมนความเครียด สรุป หัวใจแข็งแรงไม่ใช่เรื่องยาก เพียงใส่ใจกับพฤติกรรมเล็กๆ ทุกวัน คุณก็สามารถยืดอายุการใช้งานหัวใจให้นานขึ้น และมีพลังใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ